สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเนาะเกี่ยว ข่าวสารหรือว่าการเตือนภัยนะคะ จากการที่ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับเกม เอ็น เอฟ ที เนาะซึ่งตอนนี้ก็นิยมกันมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่กำลังลงทุนเกี่ยวกับเกม เอ็น เอฟ ที เนาะเพื่อหารายได้สร้างรายได้ในการจากการเล่นเกมเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะต้องมีกระเป๋า Metamask นะคะ คือคือกระเป๋าตัวนี้เนาะก็จะใช้จ่ายเกี่ยวกับบน บล็อกเชนนะคะ เวลาเราเข้าไป ทำธุรกรรมผ่านเกมผ่านอะไรเนี่ย เราจะใช้ตัว Metamask ใช่ไหมคะ ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าสำหรับเราก็คือมือใหม่มากๆเลยนะคะ ที่จะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเจอนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนทุกคนนะคะ ที่เราไปเจอเนี่ย คือเรื่องของเรื่องคือเราจะศึกษาเกี่ยวกับ ตัว บี เอส ซี Scan นะคะ ว่าเวลาเราโอนโอนอะไรโอนโอนธุรกรรมต่างๆของเราไปเนี่ย ซึ่งมันก็จะมาโชว์ตรงที่ บี เอส ซี Scan ใช่ไหมคะ เราเราสามารถเช็คได้นะคะ เช็คได้เลยว่า กระเป๋าเงินของ เราเป็นยังไงนะคะ โอนไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงเนาะ เวลาเราใช้ตัว Metamask นะคะ แล้วก็ไปเจอสิ่งผิดปกตินะคะ ที่อยากจะเตือนเนาะ สิ่งผิดปกติที่อยู่ใน Account เราเนี่ย ใครที่มี Metamask น่ะ ก็ แนะนำนะคะ ให้ลอง เอาตัว หมายเลข Account ของเราเนี่ย ไป search ใน บี เอส ซี Scan ดูนะคะ ซึ่งเราสามารถ search ของของเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ search ของเพื่อนๆได้เนาะ แล้วก็ search เอ่อ search อะไรอะ search ของคนอื่นได้ด้วยนะคะ ว่าหมายเลขที่เราได้มาเนี่ย คือซึ่งมันจะโชว์หมดเลยว่ามีอะไรยังไงบ้าง แล้วเราก็ไปเจอตัวนี้นะคะ ซึ่งเห็นไหมคะทุกคน มันมีโทเค็นเข้ามา ซึ่งเป็น เค เค แปด จุด ไอ โอ ตัวนี้นะ ซึ่งเราไม่เคยที่จะเพิ่มหรือว่าอะไรเลยนะคะ ก็คือ แล้วเราก็เอาโทเค็นนี้ไป search ใน YouTube นะคะ เนาะ เราก็เอาเอาโทเค็นเนี้ยไปนะคะ อ่า เราก็แปลกใจว่าเรามีเหรียญตรงนี้ได้ยังไงนะคะ เราก็เลยเอาไป search นะคะ ไป search ปรากฏว่านะคะ ปรากฏว่ามันคือ scam นะคะ อ่า เป็นแบบ เหมือนแบบ ตัวล่อนะคะ ให้เราเนี่ยเผลอคลิกหรือว่าเผลอทำธุรกรรม เผลอยอมรับ เผลอเพิ่มเหรียญเข้าไปแล้วก็ ไป swap เหรียญเนี่ย เขาก็จะดักทำธุรกรรมของเราได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่ง โชคดีมากๆที่ที่เราอะ ไม่ ไม่ได้กดเพิ่มอะไรไปนะคะ เราก็เห็นละว่าตรงนี้เรามีเหรียญได้ไงเนาะ เราก็เลยจะไปเพิ่ม แล้วเสร็จแล้วเราก็เอะใจว่ามันสำคัญนะ ถ้าเราจะเพิ่มอะไรไปโดยที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย เราก็เลยไป search ก่อน แล้วซึ่งเจอว่ามันเป็น scam นะคะ ที่จะล่อลวงให้เราเนี่ย เพิ่มเหรียญหรือว่าไป contact อะไรกับเขานะคะ ไปเพิ่มอะไรกับเขา หรือว่าไปสมมติว่าเราเราเห็นแบบนี้นะคะ เราเอา contact ของเราเนี่ย address ของเราเนี่ยไป search แล้วเราเจอว่าเรามีเหรียญตรงนี้นะคะ แล้วเราอยากจะรู้ว่าเหรียญนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็จะเพิ่มเข้าไป แล้วเสร็จแล้วไป swap เหรียญอย่างเงี้ย ค่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไปดักทำธุรกรรมของเราได้นะคะ ซึ่งจะสามารถที่จะโอน บี เอ็น บี หรือว่าโอนเหรียญต่างๆของเราในการทำธุรกรรมของเราเข้ากระเป๋าของมันหมดเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ก็จะมาเตือนว่ามันคือสแกมเมอร์นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเช็คอะลองมาเช็คนะคะว่าเรามีตัวนี้ไหมนะคะ ถ้ามีนะคะ ก็อย่าไปทำอะไรทั้งสิ้น อย่าไปแตะต้อง อย่าไปตามทำอะไรของเขานะฮะ อย่าไปเพิ่ม อย่าไป กดอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับโทเค็นนี้เด็ดขาดนะคะ อ่า ถ้ามีเนี่ยเราก็สามารถปล่อยไปเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเพิ่มเข้ามาในกระเป๋านะคะ ในกระเป๋าของเราก็จะไม่มีใช่ไหม อ่ะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเพิ่มโทเค็นไอตัวนี้เข้ามานะคะ มันเป็น scam นะคะ ที่จะล่อลวงให้เราเนี่ยเพิ่มโทเค็นเข้าไป แล้วก็ไป swap เหรียญของเรา แล้วก็จะดักทำธุรกรรมของเราได้นะคะ ก็จะแฮ็กสามารถที่จะแฮ็กตัว Metamask ของเราได้เนาะ อันนี้ก็คือจะจะมาสื่อสารให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ นี่เนาะ เวลาเราเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นว่า อ่า เราจะเห็นนะ นี่ เรากดเข้าไปก่อนนะ เราก็เอาตัวกระเป๋าของเขาเนี่ยไป search ดูนะคะว่ามันทำอะไรบ้าง อ่ะ นี่นะคะ มันก็จะส่งทุกคน มันจะส่ง ส่งเหรียญไปให้กับกระเป๋า address เรื่อยๆเลยนะคะ เหมือนที่เราได้รับที่โชว์ขึ้นนะคะ นี่นะคะ ส่งไปให้ทุกคนเลยนะคะ ส่งไปให้ทุกคนที่ อ่า มัน มันมีเนาะ มันสามารถที่จะส่งได้เนี่ย แล้วพอคนที่ไม่รู้เนี่ย ก็จะ จะเอะใจว่า เอ๊ะ เหรียญนี้เรามีเหรียญนี้ได้ยังไง แล้วก็เพิ่มเหรียญเข้าไป แล้วไป swap เหรียญดูว่ามีมูลค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะโดนดัก แฮ็กได้นะคะ โดนแฮ็กกระเป๋าไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่มีไอ้ตัวนี้นะคะ ตัว ตัว เค แปดแปด นะคะ เค แปดแปด ตัวนี้นะ ไอ เค แปดแปด ดอท ไอ โอ ตัวนี้อย่าไปคลิก อย่าไปทำอะไรทั้งนั้นเลย ปล่อยมันทิ้งไว้นะคะ หรือถ้าเพื่อความสบายใจก็ย้ายกระเป๋านะคะ เนาะ อันนี้ก็วันนี้มาเตือนภัยกันนะคะ ก็เป็น เป็น ความรู้ที่ไปเจอมานะคะ แล้วก็อยากจะมา เตือนเพื่อนๆนะคะ ให้ทราบว่ามันสำคัญนะ อย่าไปทำอะไรนะคะ หรือว่าจะมี address อื่นๆนะ เดี๋ยวเราลอง ลองค้นดูนะ เราค้นกระเป๋าของมันเนี่ย เราก็จะเจอเนี่ย มันมีตัวอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะ ก็ อ่า address แปลกๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย ก็ระวังกันด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็นำมาฝากกันนะคะ พอเราไปค้นเนี่ย เราก็จะเจอว่ามันคือ อ่า ตัวแฮ็กดีๆนั่นเองนะคะ อ่า เราจะไป search ในนี่นี่นี่นะคะ ใน YouTube เนาะ ก็จะเจอว่ามันคือตัว scam นะคะ เขาก็จะบอกว่าอย่าไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ นี่เนาะ ฝรั่งเขาก็บอกมานะคะว่ามันคือแบบ เอ่อ ตัวดักแฮกตัว Metamask ของเรานั่นเองนะคะ นี่เนาะ วันนี้ก็ใครที่เจอนะคะ ใครที่เจอก็ถ้าไม่สบายใจก็เปลี่ยนกระเป๋าได้เนาะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่เพิ่มเหรียญหรือไม่ได้กดยอมรับไปคอนแทคอะไรกับมันเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เหมือน เหมือนของเรานะคะ ก็ยัง อ่า ยัง ยังโอเคอยู่นะ เพราะว่ายังไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็จะ อ่า ไม่เก็บตังค์ไว้ตรงนี้เลยนะคะ เก็บแค่ค่าแก๊สนะคะ ก็เราก็จะไปเพิ่มในตัว จะโอนเหรียญเข้ามาในตัว Ledger นะคะ ก็คือตัว Hardware Wallet นะคะ มันจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ ใครที่เจอนะ ก็นำมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากมาเตือนกันด้วยนะคะ อย่าไปกด อย่าไปทำอะไรทั้งสิ้นนะ โอเค วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นความรู้สำหรับมือใหม่อย่างเรานะคะ แล้วก็ฝากไปบอกใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ใครที่ทราบแล้วก็ฝากเตือนเพื่อนๆกันด้วยนะคะ นี่นี่ตัวนี้นะ ระวังด้วยนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ